เรื่องของค่าโทรศัพท์มือถือ อันนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายคนคงจะกำลังติดตามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะลดกันสักที สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ตามที่ทางกสทช.มีการกำหนดเอาไว้นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางเลขาธิการกสทช.นะคะก็ออกมาเปิดเผยหลังจากที่มีการหารือกับสามค่ายมือถือที่ได้รับใบอนุญาตสัมปทานใบอนุญาตประกอบกิจการ สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะว่าการลดอัตราค่าบริการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะโดยนายฐากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.นะคะเปิดเผยภายหลังการหารือกับผู้ประกอบการ สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ทั้ง สาม รายโดยระบุว่าโปรโมชั่นใหม่ที่ค่ายมือถือจะทำตลาดบนโครงข่าย สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ทางสำนักงานกสทช.ได้แจ้งอัตราเฉลี่ยณวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะเป็นเกณฑ์ให้ทั้ง สาม ค่ายต้องลดค่าบริการลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขใบอนุญาตโดยเกณฑ์ค่าบริการในแพ็กเกจใหม่นะคะที่ปรับลดแล้วก็จะประกอบด้วยค่าบริการด้านเสียงหรือว่า voice นะคะจะอยู่ที่ แปดสิบสอง สตางค์ต่อนาที เอส เอ็ม เอส ข้อความละ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ เอ็ม เอ็ม เอส นะคะข้อความละ สามบาทสามสิบสอง สตางค์การใช้อินเทอร์เน็ตค่ะอยู่ที่ ยี่สิบแปด สตางค์ต่อเมกะไบต์นะคะส่วนแพ็กเกจแบบใช้ไม่อั้นหรือว่า Unlimited เนี่ยก็จะคิดอัตราเฉลี่ยจากอินเทอร์เน็ตจากปริมาณข้อมูลสูงสุดของแพ็กเกจที่ให้ใช้ด้วยความเร็วแบบ สามจี นั่นเองค่ะขณะที่ปัญหาเงินเหลือในระบบเติมเงินหรือว่า prepaid ของลูกค้านะคะผู้ให้บริการทุกรายจะต้องคืนเงินให้กับลูกค้าที่ย้ายค่ายเป็นเงินสดหรือว่าเช็คให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันแต่ถ้าเป็นการย้ายภายในเครือเดียวกันก็จะต้องโอนเงินในระบบไปให้ลูกค้าด้วยขณะเดียวกันนะคะก่อนที่จะให้ลูกค้าเนี่ยโอนย้ายระบบผู้ให้บริการจะต้องแจ้งให้กับลูกค้าทราบก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะใช้โอนย้ายนะคะไปใช้งานในระบบ สามจี อาจจะมีปัญหาในการนำไปใช้งานในต่างประเทศเพราะว่าผู้ที่ได้รับใบอนุญาตใหม่ทั้งสามรายยังทำสัญญาโรมมิ่งกับโอเปอเรเตอร์ในต่างประเทศไม่ครอบคลุมนะคะโดยทุกรายคาดว่าจะทำสัญญาโรมมิ่งกับผู้ให้บริการใน ห้าสิบ ประเทศได้ภายในไตรมาส สาม ของปีนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คงจะต้องศึกษาข้อมูลกันสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะย้ายไปใช้ สามจี ใหม่
อืมขณะที่บ้านเราเนี่ยยังคงวุ่นๆกันอยู่นะคะกับเรื่อง สามจี แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่
ค่ะ
สี่จี กันแล้วนะคะ ล่าสุดนี้บรูไนกำลังจะเป็นประเทศรายต่อไปนะคะที่จะเข้าสู่เทคโนโลยี สี่จี วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคิดเห็นของคนบรูไนนะคะรวมไปถึงภาคธุรกิจว่าเขาคิดอย่างไรกันบ้างกับเทคโนโลยี สี่จี ค่ะ
บรูไนนับเป็นประเทศแรกๆในอาเซียนที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีสื่อสารความเร็วสูงผ่านโทรศัพท์มือถือในระบบ สามจี ค่ะและอัตราการขยายตัวของคนใช้มือถือที่นี่ก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแต่เมื่อมามองอัตราค่าบริการ สามจี ของบรูไนก็พบว่าส่วนใหญ่คนบรูไนจะใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินค่ะเฉพาะราคาซิม สามจี ก็ตกซิมละ สามสิบ ดอลลาร์บรูไนหรือราว เจ็ดร้อย บาทและต้องเติมเงินครั้งละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์บรูไนหรือเกือบ ห้าร้อย บาทเพื่อให้ได้ใช้อินเทอร์เน็ต สามจี ความเร็วสูงสุด เจ็ดจุดสอง เมกะบิตต่อวินาทีแบบ Unlimited ได้ในระยะเวลา เจ็ด วัน ล่าสุดนะคะบรูไนกำลังก้าวล้ำนำหน้าไทยไปอีกขั้น ด้วยการเริ่มทดลองใช้ระบบ สี่จี แอล ที อี เชิงพาณิชย์ในเดือนนี้ และจะเริ่มใช้ได้ครอบคลุมทั่วประเทศภายใน หก เดือนข้างหน้า หลังจากที่รัฐบาลบรูไนจัดสรรคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ให้หน่วยงานด้านโทรคมนาคมของบรูไนนำไปใช้ในการให้บริการโทรศัพท์มือถือระบบ สี่จี ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วการเริ่มต้นดังกล่าวทำให้ประชาชนชาวบรูไนโดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจพอใจมาก แต่ก็ยังหวั่นใจในเรื่องอัตราค่าบริการว่าจะคุ้มค่ากันหรือไม่ค่ะ
Uh, about the four G, I'm not sure how much it will help us, but of course, in terms of communication, uh, it could be fast because um, sending and receiving, and maybe the um, for operation purpose, I think it's better than three G. But we are not sure how much it will help us to generate business in the. All we want is a good and fast, not too slow. So nowadays, sometimes you have, an, you have email, but it's slow.
Yeah, because uh, before three point five or either three G, still the cost still same. So maybe the four G maybe it's a bit expensive than before. Maybe that's just maybe.
แต่จากการสำรวจร้านค้าอุปกรณ์สื่อสารย่านใจกลางเมืองบรูไนนะคะ ก็พบว่าห้างร้านเหล่านี้มีความตื่นตัวกับการมาของเทคโนโลยี สี่จี แอล ที อี เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเครื่องรับหรือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ ที่ทางร้านนำมาวางจำหน่าย ซึ่งคนบรูไนต่างให้ความสนใจสอบถาม และซื้อหามาใช้งานกันไม่น้อยค่ะ ค่ะ ก็เห็นนะคะว่าในประเทศอย่างบรูไนเนี่ยตอนนี้ก็กำลังก้าวเข้าสู่
ค่ะ
สี่จี กันแล้ว ประเทศไทยก็คงอีกไม่นานหลังจากนี้
อีกไม่นานแล้วนะคะ และนี่ก็ นี่ก็คือทั้งหมดของสามเศรษฐกิจในเช้าวันนี้นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ